ให้นกกับไก่กิน ไก่นะคะ เหมือนบ้านเราเลย เนื้อ อ่าฮะโอเค ออกมา ก็จะอย่างนี้ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว ที่เขามาเทให้เราเมื่อวันก่อนนะคะ วันนี้เราต้องจัดการให้ได้มากที่สุด เพราะว่ารถเข้าไม่ได้เลย มาดูซิว่าพี่นอนของเราทำอะไร พี่นอนของเราก็กำลังเตรียมดินค่ะ หน้าดินเนาะ
Geh weg, Gola.
สวัสดีค่ะ
Hallo.
<laughs> อันนี้ก็อยากจะช่วยนะคะ Need to help เนี่ยเหงา ส่วนเจ้านี้นะคะ ก็ไม่ อันนี้ก็กองเชียร์อย่างเดียว มาค่ะ เดี๋ยววันนี้อุ้มต้องช่วยยานอสจัดการบริเวณตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ มีพี่ๆถามมาว่าไอเนี่ยมันคือเหล็กหรือคือไม้นะคะ ตรงหน้าบ้านตรงนี้ มันเป็นเหล็กค่ะ อันนี้ยานอสนะคะ เป็นคนออกแบบนะคะ แล้วก็ให้ช่างมาทำให้นะคะ ยาวตั้งแต่ตรงนู้นที่พี่ๆเห็นเนาะ ที่วันนั้นยานอสเอาหินมาแปะนะคะ จนมาถึงตรงนี้เลย มาถึงขอบฝั่งนี้ของหน้าบ้านเรานะคะ นู่นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาจัดการบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ให้มันเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ โคล่า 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 sit นี่มากลูก เริ่มรู้ภาษาคนแล้วค่ะ เราจะมาจัดการบริเวณตรงนี้ให้เกลี้ยงนะคะ อุ้มก็ต้องมาช่วยพี่น้องของเรานะคะ ยานอช ถอนหญ้าค่ะ เพราะว่าดินใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อวันก่อนเนี้ย เราจะมาเกลี่ยตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เสมอกัน แล้วเราก็จะลงหญ้าค่ะ แล้วก็จะมีลงดอกไม้บางประเภทด้วยนะคะ เป็นพวกลาเวนเดอร์ เป็นดอกกุหลาบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวอันตรงนี้พี่ๆก็ต้องรอชมนะคะ ส่วน <laughs> จัดการลูก โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาช่วยอุ้มกับยานอชนะคะ กับโคล่าจัดการสวนตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาค่ะ ออกไปเลย หลบหลบ อันนี้ที่มันขึ้น อุ้มก็จะราดน้ำร้อนไปให้หญ้ามันตาย ตรงนี้ ไม่ให้ไปด้วย บ๊ายบายลูก
ที่เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นกรรมวิธีการถนอมอาหารของคนเมืองหนาวนั่นเองค่ะ โดยคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยนะคะ เขาก็จะเอามะเขือเทศสดๆ ที่เก็บจากสวนนี่แหละค่ะ มาต้มเนาะ ให้สุกแล้วก็ใส่ภาชนะขวดตามที่เห็นค่ะ ซึ่งน้ำมะเขือเทศอันเนี้ยเขาก็จะเอาไปทำเป็นน้ำซุป หรือจะเอามาทำเป็นน้ำมะเขือเทศไว้ดื่มก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถเก็บอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย หลังจากที่ทำเสร็จแล้วอะ เก็บไว้ได้อยู่ 6 เดือนค่ะ ส่วนมากคุณลุงกับคุณป้าก็จะเอามาทำเป็นน้ำซุปมะเขือเทศนั่นเองค่ะ
Tako. Šta je s tobom,
นิก นิก นิก
To ne bude dobar.
ดั้งเดิมมาก
โรงตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ มันเป็นโรงจอดรถค่ะ ซึ่งคุณลุงกับคุณป้าเนี่ย วันนี้ขอเปลี่ยนนะคะ สถานที่ เอารถไปจอดข้างนอก แล้วก็บริเวณตรงนี้มาทำเป็นบริเวณถนอมอาหารนั่นเองค่ะ คนที่นี่นะคะ เขาจะกินอยู่ง่ายๆ ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดนะคะ เลี้ยงแพะไว้กินนม เลี้ยงหมูอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆ กับชนบทแถวๆ บ้านเราเลยนะคะ อยู่นี่ก็ได้ฟีลลิ่งประมาณว่าเราอยู่บ้านค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ ที่อุ้มได้มีโอกาสพาพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ มาชมการต้มมะเขือเทศนะคะ แบบดั้งเดิมออริจินอลเลยค่ะ เมื่อก่อนสมัยแต่ก่อนเขาก็ต้มกันอย่างนี้นะคะ
Do sada ne.
เยอะมากเลย
Ova prsno skroz
Mhm.
Aha, okej. Ti ko kola.
เนี่ยโคลานิโคลาเนี่ยโคลาหมาจะข่มขืน
Isto je tak i ko kola.
ปลูกข้าวโพดเม็ด เอาไว้ให้นกกับไก่กิน อันนี้ก็เป็นอาหารไก่นะคะ เหมือนบ้านเราเลย เร่งไข่ อะไร ดมอะไรอีกแล้ว ฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วป้าก็จะปิดไป Ups.
Aj.
Ajde ovdje, mac. Zahladi zadnjicu.
ไปทำในอะไรถังน้ำเขาน่ะ
Ovo je strašno.
Zadnjicu da zahladi.
อ่ะไหนเมื่อลุงกับป้าบอกว่าไม่เป็นไรก็จัดการเลยลูก
Vidi šta radiš.
Pa.
อ่ะ
Aha.
เออฮะอ่ะฮะ
Kormi je unutra.
โดนขังไว้ไป
Tako, nema svađe.
ต้องหลอกล่อตลอดเวลาให้เนี่ยให้เนี่ยให้เนี่ยไอ้ยาต้องหลอกล่อตลอดเวลา ไอเดไอเดไปไปลูกไปเน่นิสัยเสีย มาทุกวันก็ยังจะมาแกล้งเขา นี่หมามีพามาตัดหญ้าให้ไก่วันนี้ เหนือโคล่าเขากลัวหนูนะลูก โอ้ย เหนื่อยแรง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกกิจกรรมนะคะอีกกิจกรรมหนึ่งของครอบครัวเล็กๆของพวกเราเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะว่ามีอะไรให้ทำกันบ้างเนาะ สรุปว่าดินนะคะวันนี้ไม่เสร็จค่ะพี่ๆคือมันเหมือนจะเยอะเหมือนจะไม่เยอะแต่เยอะมากพรุ่งนี้นะคะพี่น็อตหรือยานอตโคล่า พี่น็อตหรือยานอสของเราเนี่ยนะคะจะให้คนมาช่วยขุดค่ะไม่งั้นก็ไม่เสร็จเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้คลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกัน คลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เอาขึ้นมา ไก่กลัวหนูหมดแล้วเนี่ยนิสัยไม่ดีนะเราอะ ให้เขากินไปเราได้กินไข่ด้วย <laughs> หมาหยอกไก่ เป็นสำนวนของไทยเลยนะคะทุกคนคะหมาหยอกไก่เนาะ มาทุกวันก็ทำให้เขาตกใจทุกวันเลยนะโคล่าเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย